ถ้าเจตนาที่จะให้ใช้บังคับตามข้อ 19 ในข้อ 19 ที่ในข้อ 3 นะฮะ ในข้อ 3 ที่ผู้บริหารเสนอมาเลยครับว่า เงินที่ได้รับจาก ที่เขาเขียนว่าเงินที่ได้รับลักษณะผลพลอยได้จากการปฏิบัติหน้าที่การจ่ายเงินวงเล็บ 2 วงเล็บ3ยกเลิกไปครับ
เดี๋ยววัน 21 ไปเดี๋ยวเตรียมไปให้เลยกระสอบ ไม่มีวิ่งไปวิ่ง
เฉพาะอย่างที่ผมบอกมันก็จะปรากฏชัด ในกรณีที่เป็นเงิน รายจ่ายที่เหลือจากรายรับ นะถ้าเราจะทำเจตนาพิเศษเราก็เขียนในข้อนั้นเลยครับไม่ต้องมาแยกเพิ่ม เพียงแต่ท่านตัดข้อ3
ท่านประธานครับ
ชี้แจงครับเชิญนะ
ท่านประธานฮะ การที่ผู้บริหารนำเสนอนะครับให้เกิดความไม่สะดวกทางฝ่ายบริหารนะครับจึงเสนอนะครับขอแก้ไขข้อ 21 นะครับเพราะรายรับแต่ปัญหามันเกิดนะท่านประธานฮะ ที่ทางฝ่ายบริหารได้นำเสนอคือรายได้เหล่านี้เนี่ยต้องมาตั้งเบิกจ่ายตามระเบียบถ้าผู้ประกอบการก็ฟ้องร้องกทมเนี่ยเขาได้รับเงินช้าเนี่ยเราต้องจ่ายดอกเบี้ยเขา ในการที่จะต้องใช้เอกสารนะครับตั้งฎีกาเบิกไปเบิกมาเขาได้รับเงินช้านะครับแล้วก็เป็นความคล่องตัวในการบริหารด้วยนะครับถึงจะออกมาเป็น ขอเพิ่มเติมในข้อ3ถ้าเงินที่เหลือเนี่ยนะครับจะทำถ้ามีเงินเหลือก็ให้ตกไปตามข้อ 19 ของ
มันมีข้อ 21 ที่ต้องยกเว้น
การร่างการกำหนดการส่งเงินเข้า วงเล็บ3ที่แก้ใหม่เนี่ยก็คือเป็นไปตามที่ผู้ว่าก็คือเป็นการส่งรายได้แผ่นดินเข้ากทมรายได้ของกทมนั่นเองเพราะนั้นขอเรียนยืนยันว่าส่วนมากนั้น เงินส่วนเหลือจ่ายจะต้องส่งเข้ากทมตาม